ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลพัฒนาตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงาน ผู้จัดทำข้อตกลง นายชิด กาสนุก ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ด้วยความยินดียิ่ง ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้าน 1 ภาระงาน นายชิด กาสนุก ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่และเต็มเวลา การบริหารวิชาการ และเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ปฏิบัติการสนับสนุนการสอนของครูไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูกศน.ตำบลในการพบกลุ่มจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของสถานศึกษาจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนการเรียนรู้เพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมการเสริมการเรียนรู้อบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาประกอบด้วย 1. การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้บริหารและครูจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนตามแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปี งานโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นสำนักงานกศน.มีความทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีการออกแบบ ปรับและบูรณาการ หลักสูตรตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนตามความสนใจ ได้ฝึกทักษะการเรียนรู้ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ครูมีความรู้ทักษะในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และสถานศึกษาได้รับการยอมรับเป็นผู้นำด้านการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครูมีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรกำหนด ครูมีส่วนร่วมในการนิเทศติดตาม ซึ่งสถานศึกษาได้พัฒนาระบบนิเทศภายในสถานศึกษา การนิเทศออนไลน์ มีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ ครูบุคลากรมีการทำวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนา ยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้ในการช่วยเหลือดูแลผู้เรียนที่มีปัญหาในการเรียนรู้ โดยเฉพาะนักศึกษาผู้พิการ 2. ด้านการบริหารจัดการของสถานศึกษา สถานศึกษามีการบริหารจัดการด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และจุดเน้น ตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ผู้เรียนมีความพึงพอใจในการรับบริการ ครูบุคลากรมีความเชื่อมั่นในการจัดและให้บริการ สถานศึกษาได้รับรางวัลเกียรติบัตรและคำชื่นชมยินดี ครูมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมผู้เรียน มีแผนเกี่ยวกับการบริหารจัดการผู้เรียน เน้นการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีการจัดตั้งองค์กรนักศึกษา อาสาสมัคร กศน. ชมรม To be Number One และการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินงาน และผลการปรับปรุงพัฒนา เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่พัฒนาขึ้นของผู้เรียน ครูมีการพัฒนาระบบการจัดการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย มีการกำกับดูแลและแนะแนวทางการศึกษาทั้งด้านการศึกษาต่อ การศึกษาส่งเสริมอาชีพ และด้านอื่น ๆ ตามความต้องการอย่างต่อเนื่องและเต็มศักยภาพ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารสถานศึกษาได้กำหนดนโยบายในการพัฒนาสถานศึกษา และพัฒนาผู้เรียนผู้รับบริการ ได้เรียนรู้ในช่องทางการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการและสนใจ โดยสถานศึกษาได้กำหนดกลยุทธ์ จุดเน้นแนวทางการดำเนินการ โครงการหรือกิจกรรม ตามแผนการพัฒนาการเรียนรู้และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เน้นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้สูงขึ้น บรรลุตามวัตถุประสงค์ของแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ครูได้นำวิธีการเรียนรู้ผ่านสื่อในรูปแบบต่าง ๆ ได้แก่ สื่อประเภทเทคโนโลยีดิจิทัล สื่อประเภทเกม เข้ามาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ออนไซต์ และออนแฮนด์ พัฒนาเว็บไซต์ กศน.ตำบล ให้ผู้เรียนได้เข้าถึงกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาต่าง ๆ 4. การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษาสร้างเครือข่ายพัฒนาการเรียนรู้ของสถานศึกษาและร่วมกับภาคีเครือข่ายในการประชุมหารือ สร้างข้อตกลงในการพัฒนาการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับเครือข่าย ชุมชน และอาสาสมัคร กศน.ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้ครูมีการประชาสัมพันธ์งานของสถานศึกษาผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆของ กศน.อำเภอเชียงคำ 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การบริหารจัดการของสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะที่จำเป็น ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาศึกษาวิเคราะห์ จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล ID Plan เกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นต่อการพัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ PLC ร่วมกับครูในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครู มีผลต่อการจัดการเรียนรู้พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ก่อให้เกิดการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สถานศึกษามีระบบบริหารจัดการที่ดี สามารถเผยแพร่องค์ความรู้สู่ชุมชน และเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างเป็นรูปธรรม ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่องพัฒนาการจัดการศึกษาศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง การจัดการเรียนรู้อาชีพสู่วิถีชุมชนบนพื้นที่สูง สสช.อำเภอเชียงคำ กศน.อำเภอเชียงคำเห็นความสำคัญ และมีเป้าหมายจัดการศึกษาให้กับชุมชนบนพื้นที่สูง เน้นให้ประชาชนในชุมชนมีทักษะพื้นฐานอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ ชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยในกลุ่มเป้าหมาย 4 กลุ่มอาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ลดการใช้สารเคมี มีอาชีพ มีรายได้ เกิดชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ครูผู้สอนมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice มีนวัตกรรมทางการศึกษา ส่งผลให้นายราชันติยานันท์ ครูสสช.กศน.อำเภอเชียงคำ ได้รับรางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 สถานศึกษาเป็นสถานศึกษาต้นแบบที่ดีในการจัดการศึกษาเพื่อชุมชนในเขตภูเขาแม่ฟ้าหลวง รายละเอียดการดำเนินการทั้งหมดจะปรากฏที่ รายงานผลการดำเนินงานตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยฐานะชำนาญการพิเศษประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565